สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเจนอีกแล้วในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากคาบเรียนที่ผ่านมานะคะ นักเรียนได้ศึกษาเรื่องอาหารและสารอาหารกันไปแล้วนะคะ นักเรียนก็พอจะทราบแล้วว่าอาหารเนี่ยก็คือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ สามารถจับต้องได้ และเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปแล้วนั้น เราจึงจะได้สารอาหารออกมา ซึ่งกระบวนการที่จะได้สารอาหารออกมานั้นก็จะต้องอาศัยการย่อยอาหารนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาศึกษาเรื่องระบบย่อยอาหารของมนุษย์ มาดูกันว่าระบบนี้นะคะ มีอวัยวะใดเกี่ยวข้องบ้างและแต่ละอวัยวะเนี่ยมีการทำงานอย่างไร เราไปศึกษากันเลยค่ะ ระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารคืออะไร ระบบย่อยอาหารนะคะ ก็คือระบบในร่างกายที่ทำหน้าที่ย่อยอาหารชิ้นใหญ่ๆที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยให้มีโมเลกุลขนาดของอาหารเล็กลงเล็กลง เล็กลงจนสามารถดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ สารอาหารเนี่ยก็คือสารที่ได้จากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั่นเอง โดยจะต้องผ่านกระบวนการย่อยอาหารนั่นเองค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะจะเริ่มจากการที่เรารับประทานอาหารเข้าไปในปากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณแรกนะคะที่มีการย่อยอาหารก็คือบริเวณปากนะคะ ปากจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารจำพวกแป้งนะคะ จำพวกข้าวแป้งนะคะ ซึ่งปากเนี่ยจะมีการย่อยสองแบบด้วยกันก็คือ การย่อยเชิงกล การย่อยเชิงกลจะเกิดจากการที่ฟันนะคะบดเคี้ยวอาหาร การย่อยเชิงกลเกิดจากการบดเคี้ยว และการย่อยอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือการย่อยเชิงเคมี การย่อยเชิงเคมีเนี่ยจะต้องอาศัยน้ำย่อยนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าเอนไซม์นะคะ จะต้องอาศัยน้ำย่อยที่ชื่อว่าน้ำย่อยอะไมเลส น้ำย่อยอะไมเลสหรือเอนไซม์อะไมเลสนี้นะคะ จะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารจำพวกแป้งนะคะ โดยเมื่อเราเคี้ยวข้าวนะคะ ฟันเนี่ยจะทำหน้าที่ในการฉีกกัดนะคะ แล้วก็บดอาหารนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นนะคะ ลิ้นก็จะทำหน้าที่คลุกเคล้าอาหารนะคะ ให้เข้ากับน้ำลาย ซึ่งในน้ำลายก็จะมีน้ำย่อยอะไมเลสอยู่นั่นเองค่ะ อ่า เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการย่อยที่ปากแล้วนะคะ อาหารก็จะเคลื่อนที่มายังบริเวณถัดมาก็คือหลอดอาหารนะคะ หลอดอาหารเนี่ยทำหน้าที่เป็นทางเดินอาหารนะคะ ซึ่งบริเวณหลอดอาหารเนี่ยก็มีการย่อยนะคะ แต่จะมีการย่อยเชิงกลเพียงอย่างเดียว มีเชิงกลเท่านั้น เนื่องจากว่าบริเวณหลอดอาหารนี้นะคะ ไม่มีน้ำย่อยนะคะ ดังนั้นบริเวณหลอดอาหารเนี่ยก็เลยมีแค่การย่อยเชิงกล ขณะที่เรากลืนอาหารเข้าไปนะคะ ก็จะเกิดการบีบตัวของหลอดอาหารทำให้อาหารเคลื่อนที่นะคะ ผ่านหลอดอาหารลงมายังกระเพาะอาหาร อ่า บริเวณนี้นะคะ กระเพาะอาหารก็จะเป็นบริเวณที่มีการย่อย สองแบบนะคะ ก็คือการย่อยทั้งเชิงกลและเชิงเคมี กระเพาะอาหารเนี่ยจะย่อยอาหารที่ให้สารอาหารเป็นพวกโปรเป็นพวกโปรตีนนะคะ กระเพาะอาหารจะย่อยอาหารพวกเนื้อนมไข่อะไรพวกนี้นะคะ ที่ให้สารอาหารย่อยออกมาแล้วจะได้สารอาหารเป็นโปรตีน ครูเขียนเป็นโปรตีนนะคะ อ่ะ ก็จะมีการย่อยสองแบบบริเวณกระเพาะอาหาร มีการย่อยเชิงกล การย่อยเชิงกลเกิดจากผนังของกระเพาะอาหารนะคะ บีบตัวนะคะ บริเวณผนังบริเวณกล้ามเนื้อของกระเพาะอาหารเกิดการบีบตัว ทำให้อาหารเนี่ยมีชิ้นที่เล็กลง การย่อยอีกแบบนึงก็คือการย่อยเชิงเคมี อ่ะ การย่อยเชิงเคมีนะคะ จะต้องอาศัยน้ำย่อยที่ชื่อว่าน้ำย่อยเปปซินนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเอนไซม์เปปซิน เอนไซม์เปปซินหรือน้ำย่อยเปปซินนะคะ จะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารจำพวกเนื้อนมไข่นะคะ ก็คือย่อยออกมาแล้วได้โปรตีนนั่นเอง นอกจากนี้นะคะยังมีกรดเกลือที่มาช่วยย่อยกรดเกลือนี้นะคะ เราจะเรียกว่ากรดไฮโดรคลอริก เขียนด้วยตัว H ตัวใหญ่ C ตัวใหญ่และ L ตัวเล็กนะคะ กรดเกลือหรือกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยก็จะมาช่วยย่อยอาหารจำพวกเนื้อนะคะ ทีนี้นักเรียนเคยสังเกตไหมคะ เวลาที่เราไม่ได้รับประทานอาหารเช้านะคะ เราก็จะมีความรู้สึกแสบท้องใช่ไหมคะ รู้สึกปวดท้องแสบท้อง เนื่องจากว่าบริเวณตรงนี้นะคะ มีกรดเกลือหลั่งออกมา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รับประทานอาหารให้ตรงเวลานะคะ ในกระเพาะอาหารของเราก็จะไม่มีอาหาร กรดเกลือก็จะไม่ ไม่มีอาหารให้ย่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะกัดกระเพาะนะคะ ทำให้กระเพาะเนี่ยอาจจะอักเสบหรือเป็นแผลได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนควรรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะคะลูก เมื่ออาหารจำพวกเนื้อนมไข่นะคะ ถูกย่อยที่บริเวณกระเพาะอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อาหารนะคะ ส่วนที่เหลือก็ที่ไม่ถูกย่อยนะคะ ก็จะถูกส่งมายังบริเวณต่อมานั่นก็คือบริเวณลำไส้เล็กนะคะ บริเวณลำไส้เล็ก อ่า ลำไส้เล็กนะคะ ลำไส้เล็กเนี่ยจัดเป็นพระเอกของระบบย่อยอาหารเลยก็ว่าได้นะคะ เนื่องจากว่าบริเวณลำไส้เล็กเนี่ยเขามีหน้าที่สำคัญมากๆ นอกจากเขาจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารแล้วเนี่ย บริเวณลำไส้เล็กยังเป็นบริเวณเดียวนะคะ ที่มีการดูดซึมสารอาหาร เพราะฉะนั้นลำไส้เล็กเนี่ยจะทำหน้าที่ทั้งย่อยและดูดซึมนะคะ อ่า ย่อยและดูดซึม ดูดซึมสารอาหารนะคะ อ่า ทีเนี้ยบริเวณลำไส้เล็กเนี่ยเขาจะมีการย่อยอาหารสามจำพวกด้วยกัน ก็คืออาหารจำพวกแรกก็คืออาหารจำพวกแป้งนะคะ ข้าวแป้งน้ำตาลอะไรที่ไม่ถูกย่อยบริเวณปากนะคะ หรือว่าย่อยไม่หมดเนี่ยก็คือจะมาย่อยอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณลำไส้เล็กนะคะ อ่า อ่า มีการย่อยเชิงกลด้วยนะคะ เชิงกลโดยการบีบตัวของกล้ามเนื้อนะคะ เหมือนกับกระเพาะอาหารเลย แล้วก็เชิงเคมี เชิงเคมีจะมีการย่อยอาหารสามจำพวกด้วยกันนะคะ ได้แก่ จำพวกแป้ง รอบสอง จำพวก จำพวกโปรตีนนะคะ จำพวกเนื้อนมไข่ พวกโปรตีน ก็รอบสองเช่นเดียวกันตรงบริเวณนี้ และอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้เกิดการย่อยเลยนะคะ นั่นก็คือไขมันค่ะ โดยกระบวนการย่อยไขมันนี้นะคะ จะต้องอาศัยอวัยวะที่ไม่ใช่บริเวณนะคะ ไม่ใช่บริเวณของระบบย่อยอาหาร ไม่ใช่บริเวณที่อาหารจะเดินทางผ่านนะคะ แต่เขามีบทบาทสำคัญก็คือตับและตับอ่อนนั่นเองนะคะ เขามีบทบาทสำคัญในการช่วยย่อยไขมัน อ่ะ เรามาพูดถึงตับกันก่อนนะคะ ตับนี่คืออวัยวะนี้นะคะ จะอยู่บริเวณชายโครงขวานะคะ อ่ะ อันนี้คืออวัยวะที่เรียกว่าตับ ตับเนี่ยจะทำหน้าที่ผลิตน้ำดีนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ถุงสีเขียวๆตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าถุงน้ำดี ซึ่งบรรจุน้ำดีเอาไว้ อ่ะ ในนี้นะคะจะมีน้ำดีบรรจุอยู่ น้ำดีในถุงน้ำดีเนี่ยทำหน้าที่ส่งมายังลำไส้เล็กเพื่อช่วยตีไขมันให้แตกเป็นเม็ดเล็กๆ ไม่ได้ย่อยนะคะ น้ำดีทำหน้าที่ตีไขมันให้แตกเป็นเม็ดเล็กๆ เมื่อน้ำดีตีไขมันให้แตกเป็นเม็ดเล็กๆแล้วนะคะ ก็จะต้องอาศัยน้ำย่อยหรือเอนไซม์มาจากบริเวณตับอ่อน อ่า เดี๋ยวครูจะขีดตับอ่อนให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สีเหลืองๆ บางๆ ตรงนี้ลักษณะคล้ายๆใบไม้นะคะ ที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ คือตับอ่อน บริเวณนี้นะคะ ก็จะส่งน้ำย่อยเข้ามายังลำไส้เล็ก น้ำย่อยนี้นะคะ จะมาทำหน้าที่ในการย่อยไขมัน นั่นเอง ชื่อว่าน้ำย่อยไลเปสนะคะ อ่า เดี๋ยวครูวงเล็บไว้ ต้องอาศัยน้ำดีจากตับ มาตีไขมันให้แตกเป็นเม็ดเล็กๆก่อนนะคะ และอาศัยน้ำย่อยไลเปส จากตับอ่อน อ่า ก็จะมาย่อยไขมัน อ่า เสร็จสิ้นกระบวนการย่อยไขมันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่ออาหารทั้งสามจำพวกเนี่ยถูกย่อยบริเวณลำไส้เล็ก นี่ก็คือสิ้นสุดกระบวนการย่อยอาหารแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อสิ้นสุดกระบวนการย่อยอาหารแล้วลำไส้เล็กเขาก็จะทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหาร แล้วก็ส่งไปยังอวัยวะและส่วนต่างๆของร่างกายผ่านทางระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ ทีนี้เมื่อย่อยเสร็จแล้วดูดซึมเสร็จแล้ว เหลืออะไรคะนักเรียน เหลือกากอาหารค่ะกากอาหารจะถูกส่งไปบริเวณไหน กากอาหารก็จะถูกส่งมายังบริเวณลำไส้ใหญ่ค่ะ อ่ะ สมมุติว่าอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ สมมุติว่าอาหารอยู่ตรงนี้แล้ว ปึ๊บ อาหารก็จะเคลื่อนผ่านลำไส้เล็กมา ปึ๊บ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  แล้วก็จะมาเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ อ่า ปึ๊บ เคลื่อนที่มานะคะ บริเวณลำไส้ใหญ่เนี่ยจะทำหน้าที่ในการเก็บกากอาหารและดูดซึมน้ำกลับนะคะ ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่นะคะ เป็นบริเวณที่ทำหน้าที่ในการเก็บกากอาหารนะคะ และดูดซึมน้ำและเกลือแร่กลับเข้าสู่ร่างกายนะคะ ดูดซึมน้ำและเกลือแร่กลับเข้าสู่ร่างกาย ทีนี้ถ้าเราไม่ขับถ่ายนะคะ ถ้าสมมติว่าเราขับถ่ายไม่เป็นเวลา เรากลั้นอุจจาระนะคะ น้ำเนี่ยก็จะถูกดูดซึมกลับเข้าสู่ร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ย อุจจาระของเรานะคะ มันก็จะแข็ง ก็จะทำให้เราเนี่ยขับถ่ายได้ยากนะคะ อาจจะทำให้เราเป็นโรคริดสีดวงหรือว่าเกิดอาการท้องผูกได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนควรจะขับถ่ายให้เป็นเวลาและรับประทานอาหารพวกที่มีกากใยมากๆ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้อุจจาระของเราเนี่ยมีน้ำไปหล่อเลี้ยงด้วย ทำให้อุจจาระของเราไม่แข็งนั่นเองนะคะ เราก็จะไม่ไม่ท้องผูกนะคะ แล้วก็ไม่เป็นริดสีดวงทวารด้วยนั่นเอง อ่ะ มาถึงอาหารมาถึงบริเวณลำไส้ใหญ่แล้วนะคะอ่ะเมื่อลำไส้ใหญ่เนี่ยดูดซึมน้ำและเกลือแร่กลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กากอาหารเนี่ยก็พร้อมแล้วนะคะที่จะออกทางประตูอ่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ ตรงนี้เรียกว่าไส้ตรง ไส้ตรงเนี่ยเป็นที่สุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่อาหารจะออกไป บริเวณด้านล่างตรงนี้เรียกว่าทวารหนัก ทวารหนักก็คือรูทวารนั่นแหละนะคะ ทวารหนักนะคะทำหน้าที่ในการ ขับ ขับกากอาหารนะคะ ขับของเสียออกมาที่เราเรียกว่า อุจจาระนั่นเองนะคะ อุจจาระ อ่ะก็จะออกมาทางทวารหนัก ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ กระบวนการย่อยอาหารนะคะ ในระบบย่อยอาหารของมนุษย์ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ เมื่ออาหารนะคะ เข้ามายังบริเวณปากแล้วนะคะ ก็จะเคลื่อนที่ผ่าน หลอดอาหารนะคะ มายังกระเพาะอาหาร ส่งไปยังลำไส้เล็ก ย่อยเสร็จแล้วดูดซึมเสร็จแล้ว ส่งไปยังลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่เก็บกากอาหารและขับถ่ายออกมานะคะ ดูซ้ำอีกรอบนะคะ ภาระงานของวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดเรื่องระบบย่อยอาหารของมนุษย์ ให้นักเรียนนะคะ เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ลอกโจทย์และเขียนคำตอบทำลงในสมุดนะคะ อย่าลืมขีดเส้นด้วยปากกาแดงให้เรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและชั้นมาให้ครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ